Revive Always White Radiant Cream หนึ่งในชุดผลิตภัณฑ์ Revive ชุดดูแลสิวฝ้าหน้าใส ฝ้า จุดด่างดำ หน้าหมองคล้ำ เป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้ผิวหน้าไม่น่าดู สาเหตุเกิดจากการไม่ดูแลผิวอย่างถูกต้องเหมาะสม ทำให้ผิวต้องเผชิญกับมลพิษต่างๆ ที่เพิ่มขึ้นทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละออง ควัน แสงแดด แสง LED ปัญหาฝ้าดูแลได้ด้วยการใช้ Revive Always White Radiant Cream เป็นครีมป้องกันฝ้าสูตรเข้มข้นสำหรับผิวปกติที่ไม่แพ้สมุนไพรสกัด ช่วยลดการสร้างเม็ดสีผิว พร้อมผลัดเซลล์อ่อนๆ ทำให้ผิวขาวกระจ่างใส ปราศจากรอยหมองคล้ำและจุดด่างดำ เมื่อใช้เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ เพราะมีสารสำคัญดังนี้ อาร์บูติน สารสกัดจากพืชตระกูลเห็ด และไบวอเทอเรียอินดิก้า ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวเมลานินได้โดยตรง ลดเลือนฝ้า กระ จุดด่างดำ รอยดำจากสิว ปรับสีผิวให้ขาวกระจ่างใส สารสกัดจากองุ่น สตรอเบอรี่ บีโกเนีย และดอกโบตั๋น เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ยับยั้งเอนไซม์ที่ทำลายคอลลาเจนใต้ผิว ช่วยผลัดเซลล์อ่อนๆ ทำให้ผิวยืดหยุ่น ชุ่มชื้น กระจ่างใส โปรตีนจากถั่วเหลือง และสารสกัดจากถั่วลันเตา ช่วยยับยั้งการทำลายคอลลาเจนและอีลาสติน และยังกระตุ้นให้เกิดการสร้างเซลล์ผิวใหม่ ที่มีคอลลาเจนที่หนาแน่นมากขึ้น อัลลันโทอินและรากสคิวลาเลีย ลดการอักเสบระคายเคือง ต่อต้านการแพ้ต่างๆ ของผิว และเสริมสร้างการสร้างเนื้อเยื่อที่สมบูรณ์ขึ้นมาใหม่ นอกจากนี้ยังเสริมประสิทธิภาพด้วย วิตามิน B3 วิตามิน E น้ำมันอีฟนิ่งพริมโรส และเนยมะม่วงป่าแอฟริกา Revive Always White Radiant Cream เป็นนวัตกรรมสูตรเฉพาะในการดูแลฝ้า จึงเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญในการทำให้หน้าขาวกระจ่างใส พร้อมบำรุงและฟื้นฟูผิวหน้าคุณ ให้แข็งแรงและดูอ่อนเยาว์อีกครั้ง